สวัสดีค่ะนักเรียน Good morning everyone นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 แล้วนะคะ Today is the 20 of July 2021 นะคะ ปี 2021 ปี พศ 2564 นะคะนักเรียน ก็วันนี้ครูก๊อบก็ จะให้นักเรียนอ่านแบบฝึกสะกดคำชุดที่ 14 นะคะ จริงๆครูก๊อบจะให้อ่านแบบฝึกสะกดคำเนี่ยทุกวันจันทร์นะคะ แต่วันนี้มีโอกาสได้คุยกับนักเรียนในผ่านทางวิดีโอคอลของ LINE นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ก็นักเรียนก็แจ้งครูก๊อบมาว่า วิดีโอที่ครูก๊อบส่งเข้าไปเนี่ย นักเรียนดูแล้วมัน นักเรียนยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ นักเรียนทำใบงานเนี่ยไม่ได้นะคะ นักเรียนก็บอกครูว่าอยากให้ครูก๊อบเนี่ยอัดวิดีโอ ของที่ครูก๊อบสอนเอง แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนเนี่ยดู ดีกว่า แบบนี้นักเรียนเข้าใจกว่า นะคะ เข้าใจกว่าที่แบบที่ครูก๊อบส่งแบบของ DLTV เป็นการเรียนการสอนทางไกลชนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนที่เป็นคุณครูจากโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยเขาสอนไว้นะคะครูก๊อบก็ไปหยิบเอาวิดีโอตัวนั้นนะมานะคะ แต่นักเรียนก็บอกว่า นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ครูก๊อบก็เลยว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก๊อบก็เดี๋ยวจะอัดวิดีโอที่ครูก๊อบสอนเอาแบบง่ายๆเลยนะคะเอาแบบง่ายๆที่ทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งผู้ปกครองสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันได้นะคะ ก็วันนี้เอาแบบฝึกอ่านสะกดคำชุดที่ 14 ไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็น word family ชุดหนึ่งนะคะนักเรียนตัว A L sorry A I L พร้อมกันนะคะ มาพร้อมกันออกเสียง มันจะยากนิดหนึ่งนักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ คำนี้ A I L มาพร้อมกันออกเสียง
มีตัว
L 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 เสียงตัว L ด้วยนะคะ L L B คำแรกนะคะ B B B L bell B L bell H H H L hail hail F F L fail fail J J J L jail jail S S S L sell sell P P P L pale pale M M L mail mail N N L nail nail นะคะ8คำเหมือนเดิมค่ะนักเรียนง่ายๆนะคะง่ายๆผู้ปกครองสามารถที่จะเรียนรู้ไปกับ ลูกๆได้ นะคะถ้ามันมาพร้อมกัน3ตัวนี้มันออกเสียงแบบนี้เลยค่ะไม่ออกเสียงเป็นอย่างอื่นนะคะ เหมือนเวลาที่เราเจอคนนี้นามสกุลแบบนี้เขาก็จะนามสกุลนี้ไปเรื่อยๆไม่มีการเปลี่ยนเสียงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูก๊อบก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก๊อบก็จะมาสอนอีกทีเรื่องใหม่ที่จะเป็นวิดีโอที่ครูก๊อบทำขึ้นมาเองนะคะไม่หยิบวิดีโอของคนอื่นมาละเพราะรู้แล้วว่านักเรียนเรียนของวิดีโอที่คุณครูท่านอื่นสอนก็นักเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย See you again later.